ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วงนี้ของรายการค่ะ เพราะว่าล่าสุด Yamaha เพิ่งจะเปิดตัวรถถึง 4 รุ่นด้วยกัน บอกได้เลยว่าเป็นประวัติการณ์หรือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวงการรถจักรยานยนต์เป็นอย่างมากนะคะ แล้ว Yamaha ทำได้จริงๆโดยทั่วไปเขาจะเปิดตัวกันแค่
ครับ ครับ
1 รุ่น
สองรุ่นไม่เกินนี้
2 รุ่นไม่เกินเท่านี้ แต่
ครับ
Yamaha 4 รุ่น
สี่รุ่น
บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมา intro หรือว่ามาทำความรู้จักกันก่อน
ครับ
ว่า 4 รุ่นนี้เป็นอย่างไร ในช่วงต่อๆไปเราจะมีช่วงของการเจาะลึกเรื่องของรุ่นต่างๆ ลงไปเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของตัวรถ แต่ครั้งนี้เราจะมาแบบว่าทำความรู้จักกันก่อนนะคะ
ครับ
อาจารย์กำพลคะทุกสัปดาห์อยู่กับเราอย่างแน่นอน หรือว่าเป็นพิธีกรร่วม
ครับ
อีกท่านหนึ่งนะคะ อาจารย์กำพลคะตอนนี้เรามาใกล้กับเรื่องของ Blue Core เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่องของเครื่องยนต์ Blue Core กัน
<laughs> ครับ ครับ
วันนี้เรามาเห็นเขาเต็มๆกัน
ครับ
ว่าเครื่องยนต์ Blue Core เป็นอย่างไรบ้าง
อืมครับก็เดี๋ยวเราวันนี้นะจะมาคุยกันในส่วนของเครื่องยนต์ลูกนี้ทั้งเครื่องนะครับ Blue Core เนี่ยนะครับออกแบบมาให้ ตอบสนองในเรื่องของสมรรถนะที่สูงการประหยัดน้ำมันแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเลยนะครับว่ามันออกแบบมาได้ยังไงถึงได้สัมพันธ์กัน
คราวนี้ภายใต้คอนเซปต์เนี่ยของ Blue Core เนี่ย
อืม ครับ
มีอยู่ 3 คำด้วยกัน
ครับ
นั่นคือ
สมรรถนะสูงประหยัดน้ำมันและก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
คราวนี้เรามาเริ่มกันตั้งแต่ต้นทางว่า
ครับ
3 คำนี้เขาอยู่ตรงไหนกันบ้าง
ครับ เริ่มกันตั้งแต่ต้นน้ำนะครับเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะครับก็คือเครื่องยนต์เครื่องหนึ่งเนี่ยนะครับชื่อมันก็บอกละเครื่องยนต์เนี่ยเราเรียกว่าเครื่องยนต์สันดาปภายในหรือว่าเครื่องยนต์ที่มีการเผาไหม้ภายในนะครับเมื่อมันมีการเผาไหม้ภายในเนี่ยอะไรที่มันจะตามขึ้นมาครับ
ค่ะ ความร้อน
ถูกต้องนะครับเพราะว่า กำลังของเครื่องยนต์เนี่ยมันได้จากการที่เราเอาน้ำมันเบนซินเข้ามาเอาน้ำมันเบนซินแล้วก็เอาอากาศเข้ามาคลุกเคล้ากันเข้าไปใส่เข้าไปในห้องเผาไหม้แล้วก็ จุดประกายไฟของมันไปจุดประกายไฟด้วยหัวเทียนเนี่ยนะครับทำให้มันเกิดการระเบิด เกิดการระเบิดภายในการระเบิดภายในเนี่ยมันจะผลักหัวที่หัวลูกสูบนะครับเราเรียกว่าลูกสูบนะตรงนี้มันจะผลักหัวลูกสูบไปหัวลูกสูบเนี่ยก็จะ
ค่ะ
ได้กำลังแล้วก็จะไปขับต่อที่เพลาข้อเหวี่ยง
อ่า
นะครับเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยมันก็จะถูกส่งกำลังไปยังชุดส่งกำลังต่างๆนะครับอันนี้เนี่ยคือหลักการง่ายๆของการทำงานของเครื่องยนต์ นะครับ
การเดินทางตั้งแต่ต้นทางเนี่ยมันก็เกิดความร้อนแล้ว
ใช่ครับใช่
และยิ่งมีการจุดระเบิดด้วย
ถูกครับผม
ความร้อนมันก็จะเกิดขึ้น
ครับ
อาจารย์กำลังจะบอกว่า มีการระบายความร้อนตั้งแต่ต้นทาง
มีการระบาย ถูกครับก็คือ อันนี้เรากำลังจะชี้ให้เห็นว่าเมื่อมันมีการระเบิดเนี่ยนะครับวัสดุต่างๆเนี่ยที่เอามาประกอบเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุชนิดใดในโลกเนี่ยนะครับเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไป หน้าตารูปร่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไป
อืม
นะครับอย่างเครื่องยนต์เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เลยนะฮะมาเจอความร้อนเนี่ยเหล็กอะไรต่างๆก็จะขยายตัว
อืม
เมื่อเกิดการขยายตัวเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดแรงใต้ที่ตามมาที่เราเรียกว่าแรงเสียดทาน นะครับแรงเสียดทานตัวนี้เนี่ยนะมันจะไปเป็นตัวบั่นทอนกำลังที่จะออกมาจากเครื่องยนต์
การระบายความร้อนถ้าไม่ดี
ถ้าไม่ดีแรงเสียดทาน
พลังงานมันก็หายไป
หายไปกับแรงเสียดทาน
โอ้
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นจุดบอดของเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับทุกผู้ผลิตรู้ดีนะครับทุกผู้ผลิตเนี่ยพยายามที่จะหาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะครับมาแก้ไขตรงจุดนี้เพื่อที่เราจะสามารถเนี่ยใช้
อืม
พลังงานจากน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับให้คุ้มค่าทุกหยดนะครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วเรื่องของวัสดุ
ครับ
เป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
วัตถุดิบ
วัตถุดิบ
ที่จะใช้ในการประกอบ
ใช่
ช่วงของห้องเครื่อง
ใช่ครับ
ที่มีการเผาไหม้
ใช่ครับ
อันนั้นเป็นวัตถุดิบอะไร
ให้มันสามารถทนต่อความร้อนเปลี่ยนแปลงตัวน้อยที่สุดนะครับกับในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ
ค่ะ
Yamaha เนี่ยเราใช้มานานมากแล้ว นะครับเรารู้จักกันในส่วนของเสื้อสูบกระบอกสูบไดอะซิล
ถ้ามีคำว่า Yamaha ก็ต้องมาคู่กับคำว่ากระบอกสูบไดอะซิล
ถูกครับ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบอกสูบไดอะซิลของรุ่นของ
ครับ
Blue Core นี้มีการพัฒนาต่อเนื่องกันหรือว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมกว่านั้นอีกไหม
เทคโนโลยีที่ Yamaha ให้มาเนี่ยนะครับในส่วนของไดอะซิลเนี่ยนะครับก็คือการนำซิลิคอน มาผสมกับอลูมิเนียม
โอ้
นะครับ ซิลิคอนเนี่ย เป็นธาตุที่แข็งมาก
ใช่ค่ะ
ซิลิคอนนะฮะไม่ใช่ซิลิโคนนะฮะอย่าเข้าใจผิด
ซิลิคอน
ซิลิคอนนะครับ
เอาง่ายๆซิลิคอนไม่ใช่ซิลิโคนเอาคำมาใกล้เคียงกัน
ครับ ครับ
และที่สำคัญอาจารย์
ครับ
เห็นบอกว่าวัสดุตัวนี้ไม่ธรรมดา
ครับ
เพชร
ครับ
ก็กรีดได้
ใช่ตัวซิลิคอนเนี่ยแข็งมากแข็งมากนะครับเป็นธาตุที่แข็งมากนะครับโดยปกติเนี่ยนะครับทั่วไปเนี่ยนะครับเขาก็ หลายๆเทคโนโลยี กระบอกสูบเป็นเหล็กนะครับแต่ว่าเอามาชุบแข็ง
อืม
ผ่านการชุบแข็งด้วยระบบไฟฟ้าด้วยอะไรต่างๆอันนี้ไปนะครับแต่ว่า มันก็จะได้เรื่องในเรื่องของความแข็งแต่ก็จะมีข้อเสียก็คือการระบายความร้อนที่ไม่ดี
อืม โอ
นะค้รับเพราะว่า
เพราะก็มวลมันแน่นไง
เหล็กแต่อย่าลืมนะเหล็กกับอลูมิเนียมไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ครับการระบายความร้อนการถ่ายเทความร้อนไม่เหมือนกัน
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Yamaha เนี่ยนะครับก็เลยออกแบบได้เสื้อสูบไดอะซิลเนี่ยโดยการใช้อลูมิเนียมผสมกับคลุกกับซิลิคอนเลย
โอ้
ตีให้เข้ากันเลยตีให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็หล่อเป็นเสื้อสูบขึ้นมานะครับมันจะไม่มีกระบอกสูบเหล็กออกมา
อืม
เป็นตัวขัดขวางการระบายความร้อน
แล้วมันทำให้มีเรื่องของน้ำหนักเบาลง
ถูกต้อง
โอ้ถ้ามันเป็นเหล็กทั้งหมด
อันนั้นคือเครื่องยนต์สมัยเก่าเนี่ยนะครับก็
ถูกไหมคะ อ่ะ
ใช้เสื้อสูบกระบอกสูบเหล็กนะครับเสื้อสูบเหล็กกระบอกสูบเหล็กนะครับไล่มาจนมาเป็นกระบอกสูบเหล็กเสื้อสูบอลูมิเนียมนะครับจนมา
อืม อืม
Yamaha พัฒนามาล่าสุดเนี่ยนะครับหลายๆค่ายตอนนี้ก็ยังคงใช้อยู่เสื้อสูบอลูมิเนียมแต่ยังใช้กระบอกสูบเหล็กอยู่นะครับหลายๆค่ายเขาก็ใช้อย่างนี้กันแต่
โอ้
Yamaha เราเลิกใช้ตรงนั้นไปแล้ว
เพราะเราใช้ลูกสูบ
นะครับ
forged
เราใช้ลูกสูบ forged ด้วยแล้วก็เสื้อสูบซิลิคอนที่ผสมอยู่
คราวนี้คำจำกัดความของลูกสูบ
ในอลูมิเนียม
forged นี่มันก็มีนะอาจารย์
ครับ ลูกสูบ forged เนี่ยเป็นลูกสูบที่แข็งมากนะครับลูกสูบ
อืม
forged เนี่ยนะครับในเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งไม่ว่าจะเป็นรถแข่งหรือว่ารถที่ต้องการกำลังสูงๆสมรรถนะสูงๆเนี่ยเขาจะเลือกลูกสูบ forged มาเพราะว่าลูกสูบ
โอ้โห
forged เนี่ยข้อดีของมันก็คือเบามาก
อาจารย์
แข็งมาก
อาจารย์อาจารย์ Blue Core เนี่ยเราใช้กับ
ครับ
automatic
ครับ
แต่ว่าใช้เทคโนโลยีสนามแข่งเข้ามาเกี่ยวข้องคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ ครับอันนี้
ไม่ธรรมดา
แค่ส่วนเสื้อสูบกระบอกสูบนะมันยังมีอีกหลายส่วนนะครับไล่มาเนี่ยตั้งแต่ต้นทางเนี่ยอย่างที่ผมบอกพี่ลินนะครับ
อืม อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเราได้ยินว่า Yamaha ใช้ระบบหัวฉีดแบบ
YM7
YM7
FI
นะครับตัว
อืม
YM7 FI เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีเฉพาะหัวฉีดนะครับก็จะสามารถ
ค่ะ
ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมันประหยัดน้ำมันในรอบต่ำๆรอบเดินเบาอะไรต่างๆขี่ช้าๆแล้วจะประหยัดนะครับตอนนี้เรามีการพัฒนาต่อยอดจาก
ค่ะ
YM7 เข้ามาสู่ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ
ค่ะ
Blue Core เนี่ยตัวนี้นะครับเหมือนกับถูกฝัง YM7 ไว้ข้างในซึ่งในส่วนของ เครื่องยนต์ Blue Core เนี่ยนะครับถ้าเทียบกับเครื่องยนต์ YM7 FI นะครับ YM7 FI เนี่ยจะประหยัดน้ำมันในช่วงของรอบต่ำๆขี่ช้าๆนะครับแต่
อืม
Blue Core ตัวนี้เนี่ยฝัง YM7 เข้าไปในระบบเลยนะครับมันจะประหยัดน้ำมันตลอดเวลา
มันคิดแทนคนขับได้
มันคิดแทนคนขับมัน
บิดเท่าไหร่กินเท่านั้น
Yamaha เนี่ยก็มีการพัฒนาในเรื่องของ สมรรถนะของเครื่องยนต์เนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ
โอ้อยากทราบต่อเหมือนกันค่ะต้องไปสัปดาห์หน้าแล้วกันนะคะ
ครับ
ตอนนี้เรามาเรื่องของการประหยัดน้ำมันแล้วนะคะก็ไม่ธรรมดากับเครื่องยนต์
ครับ
Blue Core สัปดาห์หน้ายังมีข้อมูลดีๆจากอาจารย์กำพลมานำเสนอเรื่องของเครื่องยนต์ Blue Core ที่เราต้องทำความรู้จักกันค่ะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่และกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ